เที่ยวแรก คู่นี้ ท่านผู้ชมนั้นอยากชมเหลือเกินนะฮะว่าใครจะต้องบอกว่าใครจะเป็นผู้ชนะ
ครับ
อ่าเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับอีกสักครู่หนึ่ง ออกมาแล้วคุณผู้ชมครับไปชมคู่ชิงในฝันเที่ยวแรกยุทธการนาวาร่องน้ำน้ำเงินครับพญาชาละวันสิงห์ลีโอหนึ่งร่องน้ำแดงครับ
ออกมาแล้วครับ
ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงพญาชาละวันของพี่น้องชาวจังหวัดพิจิตรชิงชนะเลิศชิงถ้วยพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับยุทธการนาวาแชมป์เก่าสามปีต่อปีนี้จะเป็นแชมป์ปีที่สี่ได้หรือเปล่าเมื่อเจอกับเรือพญาชาละวันสิงห์ลีโอหนึ่งอยู่ร่องน้ำเงินฝั่งร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงพญาชาละวันผายบทผายเบียดกับเรือยุทธการนาวายุทธการนาวาไม่กลัวศักดิ์ไม่กลัวสีไม่กลัวบารมีรู้กันว่าผายกันบทผายกันเบียดผายกันสั้นผายกันเดียนอยากได้แทรกกันมาดูที่ว่าพญาชาละวันจะหนีพ้นหรือไม่พ้น
เอาแล้วโว้ยพี่น้องพิจิตรฟันทางนี้บอกว่าพญาชาละวันอยู่ล่องน้ำแดงเจอกับไอ้หนุ่มหน้ามนต์คนชลบุรีบอกว่าแม่สาวแก้มเรือทหารเรือยุทธการนาวาก็ไม่ยันไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้ต่างคนต่างซัดกันมาโนเนียโนเนียที่กับหัวเมียตีกันล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงพญาชาละวันบอกว่าพญาชาละวันจากอบตไผ่ขวางหายแล้วแซงหนีจะได้รอดไปเมื่อยุทธการนาวากอดได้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 จะแซงได้หรือไม่ได
เอาแล้วก่อนได้ก่อนได้จะใส่ได้หรือไม่ได้ในนามของยุทธการนาวาอยู่ในเรานางเจอใครไม่เจอเมื่อเจอพญาละวันชาละวันหนึ่งพญาชาละวันหนึ่งอยู่ในเรานำแดงไล่บทไล่บินไล่ขยี้กันมาต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างมีหัวแล้วกูเสมอกัน
้
เอาแล้วโว้ยไม่รู้ว่าใครจะเข้าเส้นไถเสียงไถกันเลยคู่นี้ระหว่างยุทธการนาวายุทธการนาวาชาละวันนำอยู่เล็กน้อยยุทธการนาวาไล่บีกมาไล่บีกมาอยู่ที่ว่ายุทธการจะตามทันหรือไม่ทันจะตามทันหรือไม่ทัน
แล้ว โอ้แล้วชาละวันพญา พญาพญาเจ้าวันดีพญาดีพญาดีดีดีเข้า เส้นชัย
ต้องบอกว่าทั้งคู่นี้ต้องการสร้างประวัติศาสตร์ณลำน้ำน่านแห่งนี้นะครับยุทธการต้องจะต้องการเป็นแชมป์สมัยสี่
ครับ
พญาชาละวันต้องการเป็นแชมป์แรกในประเภทยาวใหญ่ซ้ายมือรอยลำใส่เสื้อสีแดงนั่นคือพญาชาละวันสิงห์ลีโอหนึ่งครับแม่กองเชียร์ก็สนุกสนานเข้มข้นไม่หนีไปไหน
อ่าแล้วสำหรับคู่นี้ถือได้ว่าเป็นคู่ประชันแห่งศักดิ์ศรีเลยก็ว่าได้นะครับระหว่างทางด้านของยุทธการนาวาและพญาชาละวันสิงห์ลีโอหนึ่งครับ
ครับผมเอาละครับลงพายพร้อมแล้วครับซ้ายมือพญาชาละวันสิงห์ลีโอหนึ่งจากอบตไผ่ขวางอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรครับ ขวามือ เห็นโขนออกมานั่นคือยุทธการนาวาครับราชาแห่งลำน้ำจากชลบุรีครับ พญาชาละวันสิงห์ลีโอหนึ่งชนะไปแล้วหนึ่งเที่ยว ต้องมาดูนะฮะว่ายุทธการจะทำให้มีเที่ยวที่สามได้หรือไม่ครับ
ครับ
ยุทธการนาวาก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าได้แชมป์มาแล้วหลายสนามด้วยกันนะครับตั้งแต่วัดมะขามวัดบึงตะโกนวัดท่าล่อวัดหัวดงวัดลังนกนะครับ เอาละครับออกมาแล้วครับเที่ยวสองไปดูว่าพญาชาละวันจะชนะเด็ดขาดหรือว่ายุทธการนาวาจะทำให้มีเที่ยวที่สามครับ
การบอกว่าโชคดีเหลือเกินในภาคเรือคู่เอกที่หน้าวัดท่าหลวงปีห้าเจ็ดต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างซัดถือว่าประสบความสำเร็จในชีวิตเลยเว้ยร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงยุทธการนาวาอยู่ร่องน้ำแดงพายกับเรือพระยาชาละวันสีนีโอหนึ่งอยู่ร่องน้ำเงินพายบดพายเบียดกันมาต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างซัดต่างคนต่างบดต่างคนต่างเบียดใครจะเป็นแชมป์ถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในปีห้าเจ็ดที่หน้าวัดท่าหลวงพระอารามหลวงร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงยุทธการนาวาไล่บดไล่เบียดมามองตามสายตาพญาชาละวันพายแรงจะแซงหนีดูที่ว่าตอนนี้หัวเรือเสมอกันมาแล้วใครอยู่ใครไป
เอาแล้วโว้ยใครอยู่ใครไปสี่ร้อยเมตรสุดท้ายบอกว่าไม่มีใครอยู่ใครไปบอกว่าหมอลักไม่กล้าฝันบอกหมอกินไม่กล้าฝันโกบอกว่าใครเป็นเบาหวานหลบไปล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงยุทธการนาวาสไลด์โค้งมาก่อนเอาแล้วเว้ยชาละวันบอกว่าไอ้หนุ่มหน้ามนต์คนจังหวัดพิจิตรบอกว่าสไลด์โค้งมาแล้วชาละวันบอกว่าสไลด์โค้งมาก่อนชาละวันพายแรงแสงนี้คดีลาดปลอดภัยเอาแล้วเว้ยจะคืนความสุขให้กับประชาชนบอกว่าไม่สาวแก้มเลือดทหารเรือตามมาเล็กน้อยถึงปานกลางแล้วครับพี่น้อง
ดูที่ว่าคู่ขี้คู่สีมองตามสายตาชาละวันน่าจะล้ำอยู่เล็กน้อยยุทธการนาวาไล่บี้ขี่กันมาไล่บี้ขี่กันมาชาละวันชาละวันออกตัวมาก่อนออกตัวมาก่อนยุทธการนาวาพยายามไล่ตะครุบดูที่ว่ายุทธการนาวาจะไล่ตะครุบทันหรือไม่ทัน
โก รธแล้ วโกรธแล้วไม่โกรธปากอ้าปากอ้าปากกาบแล้วกาบได้หรือไม่ยุทธการพายยี่ชวันพายพลังแสงดี ชวันดี ชวันดี ดี ดี เข้า เส้นชัย
ศึกเรือยาวชิงเจ้าสายน้ำ